พร้อมด้วยพนักงานจากจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมเป็นเจ้าภาพเสาถวายเสาวิหารหลวงพ่อพระนอนบารมีหนึ่งต้นคุณกิตนันท์คุณนัสริและครอบครัวเพชรแดงนะครับอุทิศให้คุณพ่อดำรงจิตเพชรแดงจากจังหวัดสมุทรปราการหนึ่งต้นนะครับนางสาวนวภาแสงสุมนและครอบครัวเป็นเจ้าภาพวิหารหลวงพ่อพระนอนบารมีหนึ่งต้นคุณแทนจิตเทพพล สำหรับรายนามเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็มีมากมายเหลือเกินจากบรรดาศิษยานุศิษย์นะครับหลักๆแล้วก็จะประกอบด้วย ครอบครัวของคุณพ่อสมคิดคุณแม่สุทินพุทธพงศ์นะครับ ครอบครัวของคุณพ่อแป้นคุณแม่ยุพาเพ็งเรา จากทองผาภูมินะครับแล้วก็ ครอบครัว ของนายสมเกียรติสิงห์เกื้อกูลชัยนะครับร้านเสรีวัสดุภัณฑ์นะครับรวมถึงนางสิริบูรณ์พฤกษาไพศาลสินนะครับจาก อำเภอทองผาภูมิของเราด้วยนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีในครั้งนี้นอกจากนั้นยังมีนายกิติกรวิจิตรถาวรนางรัติสายทองเจริญจากจังหวัดกาญจนบุรี และนายประเด็นสิงหพานุพงศ์นางสาวนีศิวเทาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับร่วมด้วยพี่น้องศิษยานุศิษย์นะครับและสาธุชนนะครับจากทุกๆที่นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการถวายกฐินสามัคคีของวัดเสาหงษ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับรวมถึงพี่น้องนะฮะชาวบ้านนะครับบ้านเสาหงษ์พี่น้องจากพื้นที่อำเภอทองผาภูมิก็ดีบรรดาศิษยานุศิษย์จากหลากหลายพื้นที่ก็ดีมากน้อยตามกำลังศรัทธาต่างก็ได้หลั่งไหลนะครับเป็นสายทานบุญนะครับเพื่อที่จะ ประกอบเป็นองค์กฐินสามัคคีในการทอดถวายวัดเสาหงษ์ในวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกๆท่านนะครับขอให้ ทุกๆท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับในเนื้อนาบุญที่เราได้สร้างสมกันในวันนี้อย่างทั่วถึงกันนะครับสาธุขออนุโมทนา
มากี่คน ครูครูมากี่คน
เดี๋ยวครูที่สวมาอีกสองคน
อ๋อ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยว กระดาษปากกาติดมาป่ะ
สาธุครับลำดับต่อไปขอเชิญ คุณประเด็นสิงหพานุพงศ์คุณสวนีสินเทาศิวเทานะครับจากจังหวัดนนทบุรีจุดธูปเทียนนะครับหน้าเครื่องตั้งองค์กฐินนะครับ ขอเชิญคุณประเด็นสิงหพานุพงศ์ คุณสวนีศิวเทานะครับจากจังหวัดนนทบุรีนะครับจุดธูปเทียน บริเวณที่ตั้งองค์กฐินนะครับ
มามากี่คน ครูครูมากี่คน
เดี๋ยวครูที่สวมาอีกสองคน
อ๋อ แต่ละมา กระดาษปากกาที่มาฝาก
อิมินาสการเรนะ
ตังสมาจเรกินจิเยนะเวนโย เทโยสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตา เยเกจิปานะพุตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสา วาเยมหันตาวามาชิมารัสกาอนุกตุลา เยจะเตตาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรปุตาวา เสวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัง ราคันตุสัพพเทวตา ทานุ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้เป็นการถวายนะครับ ผ้ากฐินพร้อมๆกันเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ที่ได้มีโอกาสนะ อาจจะครั้งหนึ่งในอดีตชาตินะเราเคยสร้างบุญร่วมกันมา นับไม่ถ้วนแล้วนะที่มาเจอพบปะกันในชาตินี้ฉะนั้น ถ้าสร้างต่อยอด นะบารมีนั้นให้ได้ให้เต็มบริบูรณ์นะตลอดถึง นะฐานพระศรีอานมรรคผลนิพพานด้วยการทุกท่านเทอญ วันโนสุขัง ภาลังกาเลตตันติสปัญญาวตัญญู มัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุจุปุ
ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ร่วมบุญมาณวันนี้ ได้นำปัจจัยทั้งหมดที่ท่านได้ ทำบุญมานะคะ ได้เอามาร่วมทอดกฐินณวัดเสาหงษ์ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ยอดทั้งสิ้นที่ได้รวบรวมกันมานะคะ ประมาณสองแสนกว่าๆนะคะ ยังไม่เป็นทางการ ขอให้ทุกท่านได้รับผลบุญที่ได้ทำมา แล้วก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ